นี่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้ก้อยปลามาสู่คุณยายกินค่ะ อาหารที่ให้พระในบ้านถวายพระในบ้านของเราวันนี้ก็คือก้อยปลาค่ะก้อยปลามูลก้อยปลาแม่น้ำมูลนี่แหละค่ะแซ่บแซ่บ Buapanซิมแล้ว แต่ว่าคุณยายสิแซ่บนำบ่รอฟังคำตอบจันได้พี่น้องรอลุ้นอยู่ซั่นเด้ <laughs> กินกับผักกระโดน มันสิเข้ากันดีค่ะกินกับผักกระโดนแล้วก็กับผักตูมฝรั่ง
แซ่บ
แซ่บพะนะคือคิดโดนแท้เนาะแซ่บก้อยปลานี่บ่ได้ก้อยดิบเด้อพี่น้องเด้อคั่วซะก่อนค่ะก็สิเอิ้นว่าก้อยน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นฟักปลาดิบสับปลาดิบแล้วก็ไปเฮ็ดใส่มดส้มใส่เกลือใส่ผงนัวนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะหั่นหัวหอมแดงใส่แล้วก็เอาไปคั่วแล้วก็มาปรุงรสซิมให้มันแซ่บนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เลยเอิ้นว่าก้อยนะคะบ่ได้ให้คุณยายกินดิบเบิ่ยเบิ่งพี่น้องผักอ่อนๆไหมพี่น้องเบิ่งแหน่แต่ถ้าอ่อนแห้งมันฝาดแม่นบ่ยายต้องกินพอแบบพอกระเทินพอกระเทินอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะพอกระเทินนี่ก็หมายถึงว่ามันบ่อ่อนแห้งบ่ทันแก่แห้งจังซี่ใบพอเหลี่ยมๆนี่แหมมันสิแซ่บมันสิมันกินกับก้อยปลาแล้วมันสิมันถ้าก้อยปลานี่เฮาหั่นหอมแดงใส่อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าเนาะค่ะ Buapanสิหั่นหอมแดงใส่หลายๆหั่นหอมแดงใส่หลายมันสิหวานมันสิมันไปนำกันเลยแม่พี่น้องมันเข้ากันดีถ้าเฮาไปคั่วแล้วได้ความหวานจากหอมแดงนำแล้วมันก็สินัวมันสิแซ่บไปเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลคือเก่าเนาะค่ะแต่ Buapan เว้าให้ฟังว่าเพื่อพี่น้องลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่หั่นหอมแดงใส่หลายๆยามไปคั่วนี่มันสิแซ่บมันสิมีรสหวานรสหวานหอมแดงแล้วก็มันก็สิบ่คาวดับกลิ่นคาวแซ่บค่ะพี่น้องอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักของแต่ละคนเนาะค่ะเบิ่งคุณยายเลากินผัก <laughs> คุณยายบ่มีฟันเด้อพี่น้องอันลูกหลาน FC ถามเข้ามากันหลายนะคะว่าคุณยายมีฟันอยู่บ่คือกินผักหลายๆคือกินผักคือจังคนมีแข้วจังซี่พี่น้องขออนุญาตใส่คำว่าแข้วเนาะค่ะภาษาอีสานบ้านเฮาแข้วก็คือฟันนั่นล่ะค่ะที่นี่คุณยาย
แข้วยายยังสองเหลี่ยมอยู่
มีสองซี่ค่ะ <laughs> มีสองซี่นะคะกินซ้ำนี่คุณยายก็กินแล้วค่ะพี่น้องมีอาหารแนวเดียวนี่บ่ให้ยายกินมื้อนี้ก็มีแนวเดียวนี่ล่ะค่ะก็มีอินทผลัมนำอยู่อินทผลัมน่ะก็คือแช่ฟรีซไว้แช่ฟรีซไว้แล้วเราก็มาละลายน้ำแข็งออกก่อนแล้วเพิ่นก็สินิ่มกลายเป็นนิ่มเด้บัดพี่น้องแล้วก็กับบักองุ่นค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง มัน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 เข้ากันดีไหมพี่น้อง
แซ่บมันมัน
มันมัน มันกลมกล่อมเข้ากันดี รสชาติแซ่บเลยค่ะพี่น้อง หั่นหอมแดงใส่หลายๆ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง บ่ได้เว้าให้เชื่อว่าแซ่บ แต่ว่าให้ลองเบิ่ง อาจจะมักคนละอย่าง มักบ่คือกันเนาะค่ะ Buapan ก็เลยว่าลองเบิ่งเผื่อสิแซ่บคือบัวผัน บัวผันกับคุณยายบอกว่าถ้าหั่นหอมแดงใส่หลายนี่มันสิดับกลิ่นคาวแหมพี่น้อง เราไปคั่วสุกแล้วมันก็สินัวสิมันไปนำกันเลยแหม อากาศหนาวคุณยายใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ